พวกเกมๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฮัลโหลโจโจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่ม skin ใหม่นะครับผมนะของ One Punch Man ก็คือ skin ของ Genos นั่นเองนะครับนะจะหมดกี่คูปองจะสุ่มแบบเหมาบนกระดานกันอีกหรือเปล่ากิจกรรมจะเป็นยังไงนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยครับ โอเคนะครับก่อนที่จะไปเริ่มสุ่มกันก็ขอพูดนิดนึงนะครับผมนะก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมยังไม่ได้กดติดตามกันยังไม่ได้กดไลค์กันนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมนะช่วยกดติดตามฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนะผมก็จะทำคลิปสุ่มแบบนี้แหละทุกคนก็จะมีอัปเดตกิจกรรมสายฟรีหรือว่ากิจกรรมต่างๆใน ROV ด้วยนะครับใครไม่รู้อะไรยังไงก็สามารถติดตามไว้ได้นะครับผมเนาะโอเคก็วันนี้นะครับผมนะมี skin ของ Genos เข้ามานะทุกคนก็ skin ตัวนี้นะครับนะเป็น skin ตัวแรกนะครับที่เข้ามานะครับ skin ตัวต่อไปนะครับจะเป็น skin ตัวอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับก็คือ skin ของทัตสึมากินั่นเองนะครับส่วนใครนะครับที่อยากเติมคูปองหรือว่าหาร้านเติมเกมคูปองแบบว่าคุ้มๆอะไรเงี้ยทุกคนก็ขอแนะนำนี่เลยนะครับ List Man Shop นั่นเองนะครับบริการเติมเกมออนไลน์นะครับเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกนะทุกคนก็ยังไงนะครับฝากไปใช้บริการได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์หรือว่า QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะก็ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมนะก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเออร์โล Genos นั่นเองนะครับนะกิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 30 นะครับเริ่มต้นนะครับ9คูปองนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะจบกี่คูปองนะครับผมนะโอเคมากดเข้าไปเลยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมนะกิจกรรมก็จะหน้าตาประมาณนี้นะทุกคนโอเคทำไมมันดูแบบงงๆวะทุกคนเนาะมันต้องเก็บอาวุธเหรอทุกคนให้ครบอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมนะโอเคเดี๋ยวโอเคดูวิธีการเล่นก่อนนะครับผมอัปเกรด1ครั้งนะครับผมอัปเกรด10 ครั้งนะครับนะครับผู้เล่นมีหลอดพลังงานนะครับจะสามารถอัปเกรดได้ฟรีอ๋อโอเคผู้เล่นทุกคนจะได้รับส่วนลดในการอัปเกรดครั้งแรกนะครับโอเคนี่ข้ามไปเลยกันนะครับผมอ๋อตัวนี้มี แลกรับรางวัลด้วยนะทุกคนนี่ผู้เล่นสามารถแลกของรางวัลที่ได้รับเป็นโทเค็นได้นะครับจากนั้นใช้โทเค็นนะครับแลกเปลี่ยนเพื่อเป็นของรางวัลถาวรได้ยกเว้น skin Genos นั่นเองนะครับผมนะโอเคนี่ก็ผู้เล่นสามารถได้รับอาวุธจากการสุ่มซึ่งจะถูกสะสมทางด้านซ้ายมือนะทุกคนอาวุธก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมโอเคได้รับเครื่องหมายพิเศษอะไรอย่างนี้นะครับส่งให้เพื่อนเครื่องยนต์พิเศษสามารถแลกรับ skin Genos ได้ทันทีหรือว่าสามารถเลือกที่ส่งให้เพื่อนเป็นของขวัญเพื่อให้เพื่อนรับ skin Genos แทนเฮ้ยเกินไป เมื่อคุณส่งให้เพื่อนเครื่องยนต์พิเศษของคุณจะหายไปและไม่สามารถแลกเป็น skin Genos ได้อีกนะครับผมเอ้ยเอาว่ามีส่งให้เพื่อนได้ด้วยหรือเปล่าโอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวว่ะทุกคนมีส่งของขวัญด้วยนะโอเคตอนนี้ผมเตรียมงบมันแค่ 1,860 คูปองเท่านั้นเองนะครับแล้วก็คล้ายๆกับเบิร์ด skin ของนาคอนนะครับที่เป็นแบบเกี่ยวกับอุปกรณ์แต่งรถอะไรประมาณนี้ทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มครั้งแรกก่อนเลยนะครับผมนะครั้งแรกลด 50% นะทุกคนไปครับ180 คูปองครับผมไปแล้วครับ1อัปเกรดครับสามารถข้ามได้แล้วแต่ขอดูอันแรกก่อนนะครับโอเคนะครับผมนี่เราได้ไอ้นี่มานะคนอาวุธนะครับแล้วก็เป็นพวกอีโมจิอะไรต่างๆนะครับผมนะโอเคยืนยันไว้นะครับไปกันต่อแล้วกันนะครับครั้งต่อไปก็จะที่19คูปองหรือว่า10ครั้งก็คือไอ้นี่เลยนะครับผมนะ190คูปองเขาเขียวนะการันตีอาวุธ2ครั้งครับผมนะโอเคผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกโอเคยืนยันไปแล้วกันนะครับผม โอเคก็คือครั้งนี้อาจจะไม่ได้นะทุกคนแต่ว่าครั้งต่อไปอาจจะได้นะโอเคเดี๋ยวลองดูซิว่ามันจริงหรือเปล่านะครับผมเขาบอกว่าการันตีใน2ครั้งนะครับโอ้ยนี่ไงมาอีกแล้วนะครับผมโอเคได้ขีปนาวุธมาอีก ไม่ได้ขีปนาวุธดีได้อาวุธมาอีก2ชิ้นนะครับตอนนี้คือได้มา3แล้วนะครับผมโอเคโอ้โหการันตีอาวุธในอีก3ครั้งทุกคนโอ้ คือไงอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่มีการันตีมันก็ไม่ออกเลยเหรอโอ้ยไม่ออกเลยว่ะทุกคนอ๋อทุกคนตัวนี้เราสามารถเอาของตัวนี้นะครับอย่างเช่น3อันเนี่ยทุกคนเห็นไหมตรงนี้เราสามารถแลกเปลี่ยนเป็นการ์ดตัวนี้ได้นะครับไหนเห็นไหมเนี่ยเกิดสมมุติว่ากดยืนยันไปนะครับเพราะว่าเนี่ยมันจะเป็นแค่1วันเท่านั้นการ์ดตัวนี้นะครับแลก1วันเอาไปทำอะไรได้เนี่ยเห็นไหมมันก็มีเป็นรูปโปรไฟล์ถาวรมีกล่องท่าเต้นถาวรนะครับอิโมจิถาวรอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราโชคดีได้เป็นไอ้ตรงนี้นะทุกคนเนี่ยไอ้หลอดแดงๆไอ้หลอดไฟตรงเนี้ยก็คือจะได้เป็น skin เลยนะครับผมโอเคไปกันต่อครับผมตรงเนี้ยคือบอกว่าแบบถ้าเกิดสมมติว่าใครแบบว่าดวงดีเนาะได้เครื่องยนต์พิเศษอ่ะคือได้รับ skin ไปเลยเว้ยทุกคนโอเค ไม่มาว่ะโอ้ยมันไหนเขาบอกว่าลดแบบถูกๆโอเคมาอีกหนึ่งครับผมแต่ว่าคูปองผมจะหมดแล้วนะครับตอนนี้ขาดอีก2นั่นเองนะครับนะโอเคอันนี้น่าจะการันตีหรือเปล่านะครับหรือว่าไม่การันตีไม่รู้นะโอเคเกลือครับผม <laughs> เกลือครับผม ไปกันต่อครับไปครับผมเรายังมีโอกาสอยู่เราจะไม่ยอมแพ้ โอเคเราจะไม่ยอมแพ้ เราจะไม่ยอมแพ้ครั้งนี้เหมือนจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วหรือเปล่า <laughs> ไปครับมาโอเคได้มาอีกหนึ่งครับผม โอเคต่อไปนะครับเขาก็เขียนไว้นะครับว่าการันตีขีปนาอาวุธนะครับโอ้จะต้องเหมาเลยเหรอวะไม่ดวงดีเลยอ่ะเฮ้ย โอเคมันต้องแบบว่าอีก5ครั้งนะครับเพื่อการันตีนะครับต้องไปเติมเพิ่มนะทุกคนโอเคสลับตรงนี้นั่นเองเนาะ โอเคนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมนะผมก็เติมเพิ่มมาอีกแล้วนะทุกคนเติมมาอีก885คูปองนะครับไม่รู้จะพอหรือเปล่าแล้วผมก็ได้ตั๋วเล่นฟรีมาด้วยนะครับผมนะก็คือแบบว่าได้จากการ login นะที่มันเป็นหน้ากิจกรรมตรงเนี้ยทุกคนก็ใครที่เติมคูปองไปแล้วก็สามารถไปรับจากตรงนี้ได้นะครับจะเล่นฟรีได้เนาะโอเคเดี๋ยวเราสุ่มใช้ฟรีก่อนนะครับสุ่มใช้ฟรีจะใช้ได้แค่ตรงนี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวกดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับโอ้โหรูปว่ะโอเคไปกันยาวๆเลยแล้วกันนะครับผมดูที่มันจะดวงดีกับเขาหรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่น่าดวงดีว่ะทุกคนโอเคเอามาเหมือนเอามาเกลือเอาตรงเนี้ยมันจะได้จริงเหรอวะโอเคเกลือ โอเคเกลือครั้งโอเคไปกันต่อครับเกลือไปกันครับผมเกลือไปกันครับผม เกลือโอเคมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อเลยนะครับผมนะใช้อีก4ครั้งนะครับไม่รู้จะพอด้วยหรือเปล่านะทุกคนผมก็หวังพึ่งดวงของผมนี่แหละไปครับโอ้โหไม่ออกว่ะ โอเคเหลือ3ครั้งนะครับผมขอร้องเถอะ GM ขอร้องแหละโอเคเรียบร้อยนะครับผมได้มาแล้วนะครับผมนะสำหรับ skin ของ Genos นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตรวมก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าผมใช้คูปองไปเท่าไหร่นะครับถึงจะได้ skin ของ Genos ตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็ใช้ไปทั้งหมดนะครับนะ 2,240 คูปองนะครับผมนะส่วนตัวผมมองว่าราคานี้ไม่ได้แพงเกินไปนะครับผมนะเพราะว่ามันมีการันตีจากตรงนี้ด้วยนะทุกคนมันไม่เหมือนกับสุ่ม skin ที่แบบงบบานปลายนะครับอย่างน้อยมันก็ยังรู้นะครับว่าอีกเท่านี้เราจะได้การันตีแบบอาวุธนะอะไรประมาณเนี้ยทุกคนเข้าใจใช่ไหมครับผมแต่ว่าเกิดสมมติว่าใครโชคดีดวงดีอย่างที่บอกนะครับผมนะมันจะได้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้เหรียญตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยเหรียญเครื่องยนต์พิเศษนะครับสามารถใช้เพื่อแลก skin Genos เออร์ล่อตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวกดรับไปเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้เป็นอิโมจิทาเมมะอีโมจิต่อครับผมอันนี้เป็นอะไรอีโมจินะครับผมแล้วก็นี่อะไรรูปโปรไฟล์แล้วก็นี่นะครับเป็นท่าเต้นนะครับผมนะแต่ว่าตรงเนี้ยทุกคนเขาจะมาทำไมวะเนี่ยคือของเกลือๆตรงนี้สรุปแล้วนะครับผมนะก็คือไม่สามารถแลกได้ถ้าเกิดใครจะเอา Genos ก็ตรงเนี้ยมันก็จะได้ครบหมดแล้วน่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนาะหรือคนหรือว่าจะแบบเอาตรงเนี้ยไปแลกเป็นเครื่องยนต์พิเศษไปเลยนะครับผมนะสัก100ชิ้น <laughs> อะไรประมาณนี้สัก50ชิ้น100ชิ้นนะครับแต่ไม่เป็นไรตรงนี้นะครับสามารถเอาไปแบบว่าเอาไปปั๊มแบบเป็นเหรียญเป็นทองได้นะครับโอเคนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์ของเรานะครับนี่กดรับ Genos ไปเลยครับผมเรียบร้อยนะครับผมนะก็ได้รับ skin มาแล้วนะครับ Genos นะครับ limited นะครับผมนะโอ้โหชื่อมันชื่อจริงนี่จริงเหรอทุกคนโอเคกดยืนยันไปครับผมเรียบร้อยนะครับของก็น่าจะถูกส่งเข้าไปในคลังอยู่แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามารับ skin กันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตรับจากข้างล่างขึ้นไปแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคกดรับไปครับ1ครับผมเดี๋ยวค่อยไปเปิดแล้วกันนะครับ2นะครับผม3นะครับผมนี่เหมือนจะเป็นโปรไฟล์ปะนี่อ๋อนี่เป็นอิโมจิว่ะอันนี้โปรไฟล์คืออันนี้นะครับเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูด้วยนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมนี่แล้วก็สุดท้ายนะครับ Genos นะครับผมนะเอ้ยไม่ใช่ นี่ Genos มาแล้วโอ้ไม่โอ้น้องผมไม่ได้ตั้งค่ากราฟิกไว้โอ้เปิดมาโง่ๆอย่างนี้เลยโอ้สุดยอดครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูกันใหม่อีกสักรอบนึงนะครับผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนโปรไฟล์ให้น้องก่อนด้วยนะครับเพราะนี้ไม่ได้สุ่มในรหัสผมเนาะโอเค เกือบเท่แล้วว่ะทุกคนเอ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ Genos นะครับนะมีเอฟเฟกต์ด้วยเห็นไหมอย่างนี้มันต้องโชว์หน่อยแล้วนี่มันต้องใช้สีนี้นะครับมันจะได้โชว์เห็นเอฟเฟกต์กระปิบกระปั๊บนะครับผมโอเคนะครับผมนะก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ skin Genos ของเรานะครับผมนะนี่เห็นไหมก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับผมนะนี่ก็จะเป็น skin ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับ Genos นะครับผมนะก็ราคาผมมองว่าไม่แย่นะทุกคนถือว่าอยู่ในงบที่โอเคนะครับเพราะว่ามีการันตีมีแบบอย่างน้อยคนที่ดวงซวยแบบผมนะครับก็ยังมีการันตีให้อุ่นใจนะครับผมสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็หมดไปขอย้ำอีกทีนึง 2,240 คูปอง แต่ว่าตรงนี้อยู่ที่ดวงด้วยใครได้เครื่องยนต์พิเศษนะครับผมนะก็จะได้รับ skin ไปเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมอาจจะมา stream นะครับใครอยากดู skin สดๆหรืออะไรนะครับก็สามารถมาดูมาให้กำลังใจกันได้เนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.